สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะคะ แกงเศษเนื้อติดมันนะคะ ใส่สับปะรดและหน่อไม้ดองรับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เมนูนี้ของเราก็คือเป็นเมนูโปรดเลยนะคะ ที่เราชอบมากๆเลยค่ะ เวลาเราคลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มันสุดยอดไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่าวัตถุดิบของเราในวันนี้มีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็คือเนื้อนะคะ ติดมันหรือเศษเนื้อติดมันนั่นเองค่ะ พริกแกง สับปะรด หน่อไม้ดองนะคะ ข่าตะไคร้ และก็ต้นหอมผักชี หัวหอม กระเทียม ใบมะกรูด พริกสด ส่วนเครื่องปรุงรสของเราเราก็จะมีซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย รสดี ชูรสค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบต่างๆของเรานะคะ ก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้แกงเนื้อของเราก็เริ่มจะสุกได้ที่แล้วนะคะ พริกต่างๆของเราก็สุกเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาตินะคะ ตอนนี้รสชาติของเราก็ได้ตามใจที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะมาโรยนะคะ ต้นหอมผักชีเพิ่มความหอมนั่นเองค่ะ เราจะโรยต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ ว้าว ตอนนี้กลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะ และเราก็จะคลุกเคล้านะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สำหรับแกงเนื้อติดมันหรือแกงเศษเนื้อติดมันของเราค่ะ ไปเลยค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มากดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ และพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ